สวัสดีค่ะ วันนี้ใจจะพามาทำเมนูกะหล่ำดาวอบชีส เรามาดูส่วนผสมกันเลยจ้า มีกะหล่ำดาว 250 กรัม เบคอน 50 กรัม ชีสเกาด้า 50 กรัม มันฝรั่ง 250 กรัม ครีม 70 กรัม เกลือป่น ลูกจันทร์เทศ พริกไทย เรามาลงมือทำกันเลยจ้า ขั้นตอนแรกใจใส่น้ำร้อนไปก่อนนะ ต้มมันฝรั่ง ใส่มันฝรั่ง ใจอนุญาตขอใส่เกลือ ต้มมันฝรั่ง ใจใส่ไป1ช้อนชานะ จากนั้นปิด ฝา เรามาดูกัน ตอนต้มมันเสร็จ หลังจากผ่านไป 25 นาที เรามาดูมันฝรั่งกัน ให้เพื่อนๆลองใช้มีดปลายแหลมจิ้มดู ท่าน จิ้มลงหมายความว่าสุกแล้ว ใช้ได้ เราก็ตักออก พักไว้ก่อน จากนั้นให้เพื่อนๆ ไม่ต้องทิ้งน้ำนะคะ สามารถใช้ต่อต้มผัก กะหล่ำดาวเรา ใส่น้ำตาลทรายลงไป1ช้อนโต๊ะ เคล็ดลับเพื่อไม่ให้ดอกกะหล่ำ ขม ใจลืมบอกให้เพื่อนๆ ฝานก้นดอกกะหล่ำให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ เพื่อน้ำจะได้เข้าถึง ตัวแกนใน กะหล่ำเราจะไม่ขมค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ปิดฝาต้มให้เดือด ให้สุก เดี๋ยวเราเช็คดูอีกทีหนึ่ง ประมาณใช้เวลาประมาณ8นาทีค่ะ จากนั้นให้เพื่อนๆตั้งกระทะ เปิดไฟอีก1เตานะคะ เพื่อเราจะมาทำตัวน้ำซอสกันค่ะ ให้เพื่อนๆใส่เบคอนลงไป เปิดไฟต่ำนะคะ ช้าๆ เพราะผักเรายังดอกกระหล่ำเรายัง ไม่สุก เราก็เจียวให้เหลือง ไฟอ่อนนะคะ จะไม่ไหม้ เดี๋ยวเรากลับมาดูอีกทีหนึ่งค่ะ เมื่อเบคอนเราเหลืองประมาณนี้นะคะ ให้เพื่อนๆหั่นมันฝรั่ง ที่ต้มสุกแล้วใส่ลงไป เป็นชิ้นๆนะคะไม่ต้อง เล็กมาก ไม่ต้องใหญ่มาก ปานกลางค่ะ จากนั้นให้ใส่ ครีมลงไปค่ะ คนนิดหน่อย จากนั้นให้ใส่ ลูกจันทร์เทศ เพื่อนๆไม่ใส่ไม่เป็นไรนะคะ ใส่แค่พริกไทยกับเกลือก็พอค่ะ พริกไทย เกลือนิดหน่อย จากนั้นให้ชิม รส เมื่อเค็มได้ที่เราพอแล้ว ให้เราดูผักเรา ให้เพื่อนๆวอร์มเตาไว้ได้เลยนะคะ ที่180ไฟบนไฟล่าง เพื่อเราจะเข้าอบกัน แล้วก็เช็คผัก ได้แล้วค่ะ จากนั้นให้ตักผักใส่ ในตัวซอสเราได้เลย ผัดไปนิด พอประมาณ ให้ปิดเตาได้เลยนะคะ ปิดไฟกระทะ จากนั้นให้เตรียมภาชนะที่จะใส่ อบ นั้นเทใส่ ในภาชนะที่เราจะใส่อบได้เลยนะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆใส่ชีสลงไปโรยหน้า เข้าเตาอบได้เลยค่ะ หลังจากเพื่อนๆอบไป 15 นาทีแล้วให้เพื่อนๆเปลี่ยนเป็นไฟ ย่างนะคะ ด้านบนเพื่อที่จะให้ชีสของเราเหลือง แล้วอบต่อประมาณ 10 นาทีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ในระหว่างที่รอผักเราอบเสร็จ ใจตั้งกระทะเพื่อจะทอดหมู เพื่อกินกับ มันผักอบเรานะคะ ใจก็ตั้งกระทะไว้ ใส่น้ำมันนิดหน่อย ใส่หมูลงไป เพื่อนๆเลือก เนื้อสัตว์ได้ตามใจชอบเลยนะคะ แต่ใจกินหมูไม่กินเนื้อ ใจก็เลือกหมู หมูตัวนี้เป็นสันในนะคะ กับด้าน ใจโรย พริกไทยดำกับ เกลือนิดหน่อย กับด้านอีกรอบหนึ่งเพื่อที่เราจะโรยพริกไทย สันในตัวนี้ไม่ต้อง ย่างนานนะคะ เดี๋ยวเนื้อจะแข็ง ปิดไฟได้เลยค่ะ เรามาดูผักกัน ว่าใช้ โอเคแล้ว หน้าตาของผักก็จะเป็นประมาณนี้ เห็นไหมคะเพื่อนๆ เราไปลง ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ไว้พบกันคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ใจจะพามาทำ กะหล่ำดอก